ท่านที่รักและเคารพและบรรดาเพื่อนนักเพลงทั้งหลาย อันเป็นที่รักยิ่งของสายัณห์ทุกท่านครับ คือผมใคร่ขอฝากผลงานเพลงชุดใหม่ไว้ในความอุปการะของท่านด้วย ถ้ายังรักสายัณห์สัญญา กรุณาอย่าลืมผลงานเพลงชุดนี้นะครับท่าน ชุดความรักเหมือนยาขม